สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่ามีนะคะ มาชวนกินเมนูจับฉ่ายค่ะ เหมาะสำหรับคนชอบกินผักนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือเจียวกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เจียวก็จะเป็นกระเทียมไทยนะคะ เราจะเจียวจนกระทั่งเป็นสีเหลืองทองค่ะ กระเทียมไทยนี่คุณสมบัติพิเศษเขาคือเวลาเจียวเนี่ยก็จะหอมมากนะคะ เจียวกระเทียมเสร็จนะคะ เราก็ตั้งพักไว้แล้วเราก็มาทอดหมูสามชั้นกันต่อค่ะ หมูสามชั้นของเรานี่ก็หั่นเป็นเต๋านะคะ หลังจากเราทอดหมูสามชั้นนะคะ จนเป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ เราก็ตั้งน้ำค่ะให้เดือดแล้วก็ใส่หมูสามชั้นที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ลงไป ปริมาณน้ำที่ใส่นะคะ ก็ประมาณหนึ่งชามแกงนะคะ ไม่เยอะกว่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักเขาจะออกมาค่ะ ใส่ซุปปรุงรสไปหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็ตามต่อด้วยหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ และตามต่อด้วยผักกาดขาวค่ะ วันนี้จับฉ่ายของเรามีผักทั้งหมดสี่อย่างนะคะ หัวไชเท้า ผักกาดขาว กวางตุ้งและขึ้นฉ่ายค่ะ เราใส่ผักทั้งหมดลงไปนะคะ แล้วก็ตุ๋นอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างผักเริ่มสลบลงนะคะ เราก็ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ครั้งแรกอะค่ะ ลงไปนะคะ แล้วก็ตุ๋นต่อไปค่ะ พอตุ๋นไปสักพักนะคะ เราจะเห็นว่าผักเราเริ่มสลบแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันต่อเพิ่มเติมค่ะ เพื่อนๆดูสิคะน้ำผักเขาเริ่มออกมาแล้วนะคะ เสน่ห์ของจับฉ่ายก็คือความหวานของน้ำผักที่เราใส่ลงไปค่ะ เขาจะออกมา เราเริ่มปรุงรสเพิ่มเติมค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ และตบท้ายด้วยซีอิ๊วดำนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำที่เราใส่ไปตอนท้ายนี่ก็คือเพิ่มสีสันให้กับจับฉ่ายของเรานะคะ ให้มีสีน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็ใส่พริกไทยลงไปค่ะ